อันดับแรกต้องสวัสดีคุณก่อนเลยนะครับ ซึ่งวันนี้เราอยู่กับตัวละครอย่างใครดี Cipher อ่านว่า Cipher ใช่ไหมตอนแรกว่าอ่าน Cipher แล้วแบบเอ้ยคนอ่าน Cipher กันเยอะก็ Cipher ละกันจริงๆก็ Cipher นั่นแหละ คือเคลียร์เรื่องชื่อไปแล้วประมาณ สิบ วิเริ่มคลิปเอาว่าเนื้อหาในคลิปนี้นะครับเกี่ยวกับน้องน้องแมวเป้านะครับซึ่งใครที่ชอบต้องเกริ่นไว้ก่อนน้องไม่ใช่ตัวละครที่จำเป็นต้องกดหรอกนะต้องบอกแบบนี้แล้วก็เดี๋ยวจะปรับความยาวคลิปให้ค่อนข้างที่จะลดลงค่อนข้างที่จะมากเพราะว่าปกติมันสิบนาทีบวกๆตลอดเลยรู้สึกว่าเอ้ยมันยาวเกินไปเดี๋ยวพวกเราก็รู้สึกว่าต้องมานั่งฟังสรุปสรุปอะไรอย่างงี้มันมันเสียเวลาเนาะเอาว่าผมจะทำให้มันลดลงแล้วก็ไปแค่จุดที่สำคัญสำคัญเลยว่าเออมันน่าสนใจตรงไหนบ้างซึ่งน้องเนี่ยที่บอกว่าไม่ได้เป็นตัวละครที่จำเป็นนะครับแต่ถ้าเกิดใครจะกดเนี่ยมีเหตุผลไหนบ้างที่ว่าเออจะเชียร์ให้เราอยากจะได้บ้างเนาะเดี๋ยวในหาในคลิปนี้เนี่ยจะมีอะไรยังไงกันบ้างเดี๋ยวเราไปเริ่มรับชมกันเลยดีกว่านะครับใครที่ชอบเล่น Genshin Impact Honkai Star Rail เนี่ยต้องรู้จักแอป ยู จี Phone ไว้เลยนะครับเพราะว่าทุกคนก็น่าจะรู้ดีนะครับว่าเกมค่ายนี้ทั้งใหญ่อัปเดตทีหนึ่งพื้นที่ก็เต็มเครื่องอืดนะครับเปิดเกมก็โหลดนานๆหรือบางทีออกไปข้างนอกนะครับแต่อยากเข้าเกมมาเคลียร์เรซินมาฟาร์ม quest ต่างๆเนี่ยโอ้แต่เครื่องก็ไม่แรงนะครับแบตก็เสื่อมเครื่องก็ร้อนเนาะมันก็จะลำบากกันนิดนึงแต่ว่า ยู จี Phone เนี่ยคือมือถือเสมือนบนคลาวด์นะครับที่ทำให้คนเล่นเกมค่ายนี้ได้อย่างสบายใจทุกที่ทุกเวลานะครับแม้เครื่องจะไม่แรงราคาเริ่มต้นแค่วันละสิบบาทตัวแพ็กเกจแนะนำเนี่ยผมอยากเป็นเพื่อนนะครับลองใช้เป็น เอ็ม วี ไอ พี ซึ่งราคาแพงกว่าแพ็กเกจเริ่มต้นเนี่ยแค่หนึ่งเท่าเท่านั้นเองแต่สเปคเนี่ยมาสูงกว่านะครับเกือบเกือบสามเท่าเลยทีเดียวตัว เอ็ม วี ไอ พี เนี่ยจะแพงนิดนึงก็จริงแต่ว่าใช้ดีแล้วก็ลื่นไหลสบายกว่าเยอะเลยนะครับใครที่กำลังสนใจ ยู จี Phone อยู่เนี่ยสามารถดาวน์โหลดผ่านลิงก์ใต้คลิปที่ผมแปะไว้ได้เลยนะครับ ก็เกี่ยวกับน้องแมวเป้านะครับ Cipher ของเรานะครับเป็นตัวละครธาตุควอนตัมห้าดาวลบล้างนะครับน่าจะทราบกันดีอยู่แล้วนะคุณคุณไหมควอนตัมห้าดาวลบล้างมันเหมือนจะอะไรอย่างไงนะครับน่าจะทราบกันดีซึ่งตัวละครอย่างน้องเนี่ยที่ผมเจอแรกๆเนี่ยผมก็เดาไม่ถูกนะว่าจะเป็นประมาณไหนคือส่วนตัวต้องบอกว่าผมไม่ใช่คนตามตัวละครขนาดนั้นเนาะก็แบบมานั่งอ่าน Data ลอง test ลองอะไรในเซิร์ฟเวอร์ Creator พี่เรียนนิดหน่อยแล้วก็มาลองเล่นจริงอะไรเงี้ยก็อาจจะไม่ได้คลุกอยู่มากในนั้นก็อาจจะพูดได้ไม่หมดเอาเป็นว่าความเห็นของผมในมุมนึงเท่านั้นละกันนะซึ่งข้อมูลโดยคร่าวๆของน้องเนี่ยเผื่อใครไม่รู้จักเลยหรือรู้จักมาไม่มากแล้วก็อยากมาสรุปสรุปกันเนี่ยคือน้องนะครับเป็นตัวละครที่มีจุดเด่นนะจุดเด่นแบบหลักๆเลยนะในเรื่องของการ debuff ศัตรูนะครับและเรื่องการเก็บ damage ซึ่งถามว่ามีความน่าสนใจและมีความจำเป็นมากไหมก็อาจจะไม่ได้มากขนาดนั้นแต่ถามว่ามีไว้ดีไหมก็ดีนะครับดีอยู่แล้วนะครับซึ่งการเก็บ damage ในส่วนนี้เนี่ยก็เป็นการเก็บ damage ที่เพื่อนสามารถทำได้ทุกชนิดนะครับตรงนี้ก็ถือว่าดีมากๆเลยแล้วเราเนี่ยสามารถเอาไปยิงศัตรูในจังหวะที่เหมาะมากๆได้ด้วยก็คือเก็บ damage ไว้เอาไว้ใช้งานแล้วก็ยิงเลือกยิงในจังหวะที่เหมาะสมหรือว่าทำ damage ออกไปประมาณนั้นก็ได้นะครับแล้วก็การโจมตีของน้องหรือความถี่ในการใช้งานของน้องเนี่ยโดยคร่าวๆแล้วเนี่ยก็ถือว่าทำ damage ออกมาได้ดีแล้วก็เร็วแล้วก็ถี่ในรูปแบบหนึ่งเลยนะและแน่นอนลักษณะประมาณนี้เราพอจะได้ยินมาคร่าวๆเออมีลักษณะเด่นอย่างนั้นอย่างนี้เนี่ยก็ถามว่าเล่นได้หลายทีมไหมก็ระดับหนึ่งแล้วกันนะครับแต่อาจจะไม่ได้ดูสุดแบบว่าเรามีตัวประสานบางตัวที่แบบมันเด่นๆไปเลยอย่างเงี้ยอันนั้นก็จะเห็นผลชัดเจนเนาะแต่น้อง Cipher เนี่ยก็ไม่ถึงขั้นเอามาแล้วอึดอัดทำอะไรไม่ได้ขนาดนั้นก็ตัวเด่นๆที่เราน่าจะเห็นไกด์กันเยอะๆก็จะมีเอาไปช่วยส่วนอาเครอนใช่ไหมช่วยไฟเซียวเรโชอะไรเงี้ยที่เราเห็นกันหลักๆซึ่งผมก็ไม่จะมาพูดซ้ำละน่าจะพอเข้าใจแล้วว่าเขาไปเติมเต็มตรงประมาณไหนเนาะและเรื่องของ skill ถ้าไม่ตายพรสวรรค์เนี่ยก็จะไม่มาพูดแล้วนะเพราะว่ามันเป็นอะไรที่แบบว่าเออเราสามารถหาอ่านกันได้แล้วสามารถไปดูไกด์เต็มได้เลยว่าเออมันเป็นอย่างไรอันนี้เรามาเชียร์เฉยว่าเหตุผลน้องมีประมาณนี้และในส่วนกดดีไหมเนี่ยเราเชียร์ไหมแค่นั้นเองเนาะซึ่งซึ่งตอนนี้น่าจะลงแล้วไม่น่าไม่น่าเหลือเวลาเยอะแล้วมั้งตอนจะลงคลิปนี้นะคิดว่าจะเกือบแค่ สิบ วันอะไรเงี้ยเออมันอาจจะมีเวลาประมาณนึงแล้วกัน ซึ่งเดี๋ยวเรามาดูดีกว่าว่าเขาให้อะไรกับทีมเราบ้างหรือว่ามีน้อง Cipher แล้วเนี่ยมันช่วยอะไรนะครับหลังจากเรารู้ว่าจุดเด่นเขาประมาณเนี้ยนะครับมันมีอะไรอีกบ้างที่สำคัญสำคัญเลยนะครับก็เป็นเรื่องของ debuff เนาะเรื่องการโดน damage แรงขึ้นเออศัตรูโดน damage แรงขึ้นนะ สี่สิบเปอร์เซ็นต์อะไรพวกนี้นะครับเป็น debuff เปราะบางอะไรพวกนี้นะทำให้สามารถที่จะทีมเราเนี่ยเกิด damage ที่ดีขึ้นได้นะครับแล้วก็เป็น debuff แบบติดตัวศัตรูตลอดไม่ไปไหนด้วยนะครับก็คือมีน้องเนี่ยคุณจะได้รับ option เหล่านี้ไปเลยนะครับศัตรูที่เข้ามาใหม่ก็สามารถที่จะโดนเรื่องที่ผมพูดไปได้ทันทีนะครับดังนั้นเราก็ไม่ต้องกังวลตรงจุดนี้สามารถเล่นแบบได้อย่างลื่นไหลเลยเออใช้คำนี้นะครับได้อย่างลื่นไหล แล้วก็บันทึก damage ทุกชนิดยกเว้น True Damage นะครับเก็บไว้ได้หมดเลยนะครับแต่ True Damage เนี่ยก็อาจจะไม่ได้นะครับเป้าหมาย ยี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์แล้วเป้าหมายอื่นก็จะเป็น สิบหกเปอร์เซ็นต์นะครับมันจะมีเป้าหมายหลักให้เราทราบเนี่ยแล้วก็เป้าหมายข้างเคียงต่างๆนะครับก็ตามนั้นเลย และเราสามารถที่จะเลือกได้ว่าอยากจะจ่าย damage ก้อนนี้เมื่อไหร่ก็ได้นะครับดังนั้นการที่คุณมีน้อง Cipher เนี่ยคุณเลือกที่จะมัดเก็บ damage ไว้ใช้จังหวะที่คุณอยากจะใช้ก็ได้เมื่อไหร่ก็ได้เนาะดังนั้น keyword มันจะประมาณนี้มันเหมือนเป็นตัว store อะไรบางอย่างให้คุณเนี่ยแล้วคุณก็เลือกใช้ในสถานการณ์ที่เหมาะสม ใครที่กำลังมองหาร้านเติม Genshin Impact Honkai Star Rail Zenless Zone Zero คุณอยู่เนี่ยก็ต้องที่ เอ ซี เค Game Top Up อยู่แล้วนะครับซึ่งทาง เอ ที เค มีทั้งแพ็ครายเดือนแพ็คเล็กแพ็คใหญ่ battle pass ต่างๆมีเพียบไปหมดเลยนะครับราคาถูกมากๆถูกกว่าเติมเองแน่นอน หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ดังนั้นรอช้าอยู่ใหญ่ใครสนใจอยากใช้บริการลิงก์อยู่ใต้ description เรียบร้อยแล้วนะครับและอย่าลืมบอกว่ามาจากช่องผมด้วยก็มาในส่วนภาพรวมการ Build นะครับก็เป็น Build คร่าวๆแหละแบบว่าเอามาเกริ่นๆไว้ทุกคนแบบว่าเออได้เห็นภาพรวมแล้วกัน ซึ่งสามารถไปดูไกด์เต็มตามใจทุกคนได้ที่ full guide หลายๆช่องทำไว้ดีมากๆนะครับซึ่งละเอียดกว่ามากแหละแต่นี้เป็นส่วนหนึ่งที่หยิบๆเข้ามาให้นะครับซึ่งในส่วนของ light cone นะครับหรือว่า light cone เนี่ยแล้วแต่ออกเสียงแล้วกันนะครับมันไม่ค่อยจะมีให้เลือกมากนักต้องบอกว่าคือมันสามารถใส่อย่างอื่นเลยก็ได้แหละแต่ผมว่ามันไม่ดีมากเท่าไหร่นะครับมันมีหลักๆคือประจำตัวแนะนำที่สุดนะครับซึ่งซึ่งแนะนำจริงๆสำหรับตัวนี้นะเออแต่มันก็ต้องลงทุนในส่วนของ light cone อีกทีนึงแต่ถ้าเกิดใครไม่มีจริงๆเนี่ยคุณสามารถใส่ของลูก้าได้ ซึ่งเป็นสี่ดาวที่แทบจะดีที่สุดตอนนี้แล้วนะครับมันอาจจะไม่ได้หยุดให้มีแบบเลือกมากขนาดนั้นดังนั้นคุณก็สามารถที่จะมองดูว่าเออ light cone มีประมาณเนี้ยหรือว่าของที่มีอยู่ประมาณเนี้ยพอไหมหรือยังไงเนี่ยซึ่งซึ่งน่าจะมีกันอยู่แล้วนะผมคิดว่าก็สามารถกด Cipher มาได้นะครับส่วน relic นะครับสามารถเลือกใส่ได้ตามนี้เลยเซตผมก็น่าจะอ่ะขึ้นจอให้เห็นอยู่แหละนะครับไม่ว่าจะเป็นวงนอกวงในเนี่ยก็มีหลายอันทั้งโลก สิบเอ็ด นะครับโลก แปด นะส่วนวงในนะครับส่วนนอกก็ใส่เป็น สี่ ชิ้นแบบนี้หรือจะผสมไปก่อนก็ได้เหมือนกันนะครับแล้วแต่พวกเราจะเลือกเลยส่วน status ต่างๆเนี่ยเดี๋ยวเรามาดูกันว่ามีอะไรกันบ้างแน่นอนว่าหลักๆเนี่ยเราใช้งานความเร็วนะครับเป็นเป็นส่วนใหญ่เลยนะประมาณ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ ที่เหลือเราก็ปล่อยปล่อยเท่าที่ไหวได้ อาจจะไม่ต้องบังคับตัวเองขนาดนั้นเอาว่าเท่าเท่าที่พอไหวนั่นแหละแต่ว่าความเร็วให้มันได้ประมาณ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ นะครับเพื่อเป็นไปตามเงื่อนไขเนาะยกเว้นเล่นกับทีมเอ่อโรบินนะครับอาจจะมีประมาณหนึ่งร้อยแปดสิบ ด้วยในนั้นก็พยายามบิ้วความเร็วให้เหมาะสมกับทีมที่ใช้ด้วยนะครับเพราะว่าเราจะได้วิ่ง ulti โรบินได้สาม action ด้วยนะครับถ้าตรงนี้เรามีถึงนะและรองลงมาเป็นเรื่องของพลังโจมตีนะครับอัตรา cri ความแรง cri พวกนี้นะครับถ้าเกิดเราไหว ก็ยัดยัดได้เลยนะครับใครที่เรามองหาดีดองเพชรดองโรคุ้มๆต้องที่ตูตามจอบเลยนะครับมีหลากหลายเกมทั้ง Wuthering Waves หรือเกมกระแสต่างๆเนี่ยก็มีเพียบเลยนะครับหากว่าทุกคนสนใจอยากใช้บริการเนี่ยผมก็แปะลิงก์ไว้ใต้คลิปเรียบร้อยแล้วนะครับก็มาถึงในส่วนกดดีไหมเลยดีกว่านะครับหรือว่าเราจะข้ามกันดีอย่างไงนะครับแน่นอนว่าถ้าเกิดพูดแบบในในใจผมเองเนาะคือผมก็มีหลายตัวหลังๆเนี่ยมีเยอะตลอดเพราะว่าช่วงนี้ก็เออเพชรค่อนข้างฉ่ำนะครับก็คืออาจจะมีหลายตัวแต่ว่าผมเนี่ยไม่ใช่เป็นคนที่กดแบบอีโดรอนเยอะกดแบบ S เยอะเท่าไหร่นะครับไม่ได้กดไลค์คนมาแบบเออซ้ำกันเยอะกดกลุ่มดาวมาซ้ำกันเยอะอะไรเงี้ยเรียกกลุ่มดาวนี่คือแบบรู้เลยนะเอาเป็นว่าไม่ได้กดแบบว่าอีโดรอนมาบ่อยเท่าไหร่นะก็คือเล่นตัว default อี ศูนย์ เอส ศูนย์ นะครับซึ่งต้องแจ้งตามตรงเลยว่าถ้าเกิดใครจะกดมาแค่ อี ศูนย์ เอส ศูนย์ เนี่ยเออมันอาจจะไม่ได้มีอนาคตไกลขนาดนั้นเป็นตัวที่แบบว่าอาจจะเออมีช่วงหนึ่งที่เราอาจจะได้ใช้ในสถานการณ์บางอย่างที่อยากจะใช้อย่างที่บอกว่าน้องเป็นตัว store damage ใช่ไหมเก็บ damage แล้วแบบเอาไว้ปล่อยในจังหวะที่อยากจะปล่อยนะครับแล้วก็ช่วยกัน debuff ทีมพวกนี้เนี่ยก็ถามว่าทำได้มากไหมผมว่าก็เป็นตัวละครที่เทียบเคียงประสานได้ดีระดับหนึ่งนะถือว่าช่วยทีมได้ระดับหนึ่งเอออาจจะไม่ได้เป็น key point หลักที่อาจจะต้องกดเลยก็ได้แหละแต่ว่าใครสนใจมาเนี้ยก็ดีเหมือนกันดังนั้นมาพูดถึงเลยว่าโดยรวมแล้วน้องเป็นอย่างไรเนี่ยสำหรับคนที่ลังเลอยู่แล้วก็เวลาก็อาจจะเหลือไม่มากแล้วอะไรประมาณนี้โดยรวมแล้วเนี่ยเป็นตัวละครที่เก่งมากๆตัวหนึ่งเหมือนกันนะครับอาจจะไม่ได้แบบเก่งที่สุดแบบ tier god อะไรเงี้ยแต่ว่าเป็นตัวละครที่กดมามันไม่น่าเกลียดนะครับมันสามารถใช้งานได้แล้วก็เห็นประโยชน์ดีนะเอออาจจะทำให้อาร์เครอนคุณเก่งขึ้นนะครับเอเซลเก่งขึ้นเรโชเล่นได้อะไรเงี้ยคุณสามารถที่จะหยิบมาได้เหมือนกันถ้ามองสามตัวนี้ด้วยนะครับแล้วผมเชื่อว่าหลักๆแล้วทุกคนอยากจะเก็บเพชรไปตัวละครตู้ด้านหน้ามากกว่ามันอาจจะกินเพชรคุณเยอะมากอะไรเงี้ย Cipher ก็อาจจะเป็นการที่แบบเออดูมองข้ามไปไม่ใช่ว่าอาจจะอยากได้ไหมไม่อยากได้ไหมแต่มันมีสิ่งที่อยากได้มากกว่าด้วยอะไรเงี้ยเออดังนั้นก็อยากจะบอกไว้สำหรับคนที่ชอบน้องแมวเป้าเนาะชอบอะไรน่ารักน่ารักแล้วก็อยากจะกดมาให้มันเล่นได้ไหมมันเล่นได้ครับแล้วมันดีด้วยมันอาจจะเป็นตัวละครที่ใช้งานบางด้านเอออาจจะดูแบบเอ้ยมันก็ดูเด่นไปเลยก็มีแต่ว่าบางด้านมันก็อาจจะยังเออมีจุดซ้อนทับว่าประสานมันยังทำได้ดีมากกว่าอยู่ด้วยหรือเปล่าซึ่งมันจริงครับตัวละครประสานอื่นๆนะครับมันสามารถทำได้ดีกว่าด้วยในการที่จะเอามาเล่นในทีมบางทีมหรือว่าในกรณีบางกรณีเนี่ยก็ก็ยอมรับกันตามตรงว่า Cipher อาจจะไม่ได้ช่วยขนาดนั้นนะครับอาจจะรู้สึกประสานมันอุ้ยมันดูแย่งบทบาทจังเลยซึ่งเราว่าตัวละครประสานทุกวันนี้มันจำกัดนะครับจะมาพูดแบบนี้ก็ไม่ถูกเนาะดังนั้นเราก็ต้องมองไปว่าโอเคคุณอาจจะไม่ได้กดประสานทุกตัวถ้าคุณมีประสานทุกตัวแล้วก็เล่นกับทีมที่ลงล็อกแล้วเนี่ย Cipher มันก็จะไม่ใช่เป็นจุดที่คุณอยากจะได้แต่แรกไงแต่ถ้าเกิดการที่คุณมาดูคลิปนี้หน่อยว่าคุณอยากได้ Cipher ระดับหนึ่งและอยากจะหาทีมลงให้น้องอะไรเงี้ยดังนั้นตัวละครประสานในดีคุณเนี่ยเป็นอย่างไรบ้างคุณพอใจหรือยังเออมันอาจจะไม่ได้เก่งแซงประสานได้เพราะว่าเขาก็ช่วย mechanic อื่นๆที่ประสานทำไม่ได้อยู่ก็มีเหมือนกันเออ store damage ให้อย่างเงี้ยประสานบางตัวก็แรงแหละเออบางตัวก็ก็ damage ดีแต่หมายถึงว่าน้องอ่ะเน้นที่จุดขายการ store damage เก็บ damage มาให้คุณแล้วก็ปล่อยในจังหวะที่อยากจะปล่อยเออถ้าคุณเข้าใจ keyword ตรงนั้นและหาวิธีลงล็อกให้ได้เนี่ยมันไม่มีปัญหาอะไรเลยนะครับดังนั้นมันอาจจะเป็นตัวเลือกที่คนมองว่าเออดูไม่คุ้มเท่าไหร่หรือเปล่า แอล ซี ก็ต้องเล่น แอล ซี แบบในแบบในกาชาใช่ไหมไกแบบ แอล ซี ผ่านก็อาจจะดูไม่คุ้มค่าขนาดนั้นต้องไปใช้ของลูก้าอะไรเงี้ยเออแรงไม่เท่ากัน damage หายไปพอสมควรอะไรเงี้ยอาจจะรู้สึกว่าไม่น่าคุ้มแบบไม่น่ากดหรือเปล่าอันนี้ก็ลองชั่งน้ำหนักกันดูแต่ว่าเป็นตัวละครที่มีความเฉพาะตัวนะผมบอกเลยเป็นแบบ unique ใช้คำว่า unique ได้เหมือนกันนะครับหาได้ยากแต่คำว่าหาได้ยากเนี่ยได้ใช้ไหมนะครับถ้ารู้สึกว่าได้ใช้ เอออยากจะเอาไปใช้ทีมนั้นทีมนี้ก็ก็เป็นตัวละครที่หายากมีความเป็น unique แต่ถ้ามองว่ามัน unique แล้วไม่ได้ใช้มันก็ไม่ได้ใช้ ดังนั้นผมต้องมองว่าตัวละครตัวนี้เนี่ยคุณสามารถข้ามได้โดยที่ไม่ต้องแคร์อะไรเลยถ้าสมมติว่าคุณไม่มีแนวคิดอะไรประมาณนึงนะเออไม่ได้อยากได้แต่แรกแล้วหาทีมลงให้ไม่ได้ ซึ่งซึ่งถ้าถ้ามีกดมาแล้วมันมีทีมลงแหละแต่ถ้าเกิดไม่ได้มีไอเดียแต่แรกคุณก็จะไม่ได้กดไงดังนั้นมา cheer up สำหรับคนที่อยากจะกดน้อง Cipher ก็ต้องแจ้งตามตรงเลยว่ามันอาจจะไม่ได้เป็นตัวละครที่เอาไปได้ไกลนักที่ อี ศูนย์ เอส ศูนย์ แต่ถ้าสมมติว่าอยากจะไปต่อนะครับกดอะไรกันได้บ้างนะครับไม่ว่าจะเป็นไลโคนไหมหรือจะเป็นอ่าอีโดรอนเพิ่มหรือเปล่านะครับถ้าเกิดให้เชียร์จริงๆตอนนี้เนี่ยถ้าไม่ถ้าถ้ามีงบนะหรือมีตังค์เออมีตังค์นะครับแน่นอนว่าไปกดในส่วนไลโคนได้นะครับแล้วค่อยเพิ่มส่วนของอีโดรอนไปเรื่อยๆนะไปกด แอล ซี มาก่อนถ้าจะหยุดที่เป็นแบบ อี ศูนย์ เอส หนึ่ง อะไรเงี้ยหรือถ้าจะไปต่อก็เพิ่มอีโดรอนนะครับประมาณนึงน้องถึงจะไปได้ไกลและอยู่กับเราได้ค่อนข้างที่จะนานแล้ว damage ที่ store ไว้จะเห็นผลมากขึ้น คุณก็ลองดูแล้วกันว่าจะเอาแบบไหนในนั้นก็ขอไม่ไม่ bias อะไรน้องแล้วกันนะคือน้องก็น่ารักผมก็ชอบรู้สึกว่าแบบเออมันน่ารักดีนะครับเป็นแบบน้องแมวเป้านะครับขโมยหนี้หนี้สินใช่ไหมขโมยเงินนะครับมันก็แบบเป็น mechanic ที่แบบเออขายมาระดับหนึ่งดังนั้นก็เชียร์ทุกคนที่อยากได้ให้แบบกดออกมาแล้วมันไม่หลุดละกันจะได้ไม่เปลืองมากแล้วก็เก็บไปกดตู้หน้ากันได้อีกดังนั้นก็ประมาณนี้ในส่วนกดดีไหมนะครับสรุปเลยครับน้อง Cipher น่ารักครับผมน่ารักอยู่แล้วนี่ไม่มีใครว่าเนาะส่วนความเก่งกาจก็ประมาณนึงเรียกว่ามีความ unique มีความเอกลักษณ์ซะมากกว่า แต่ว่าเป็นความเอกลักษณ์ที่แบบว่าไงดีอะเออบางคนก็อาจจะอยากได้มาแต่บางคนก็รู้สึกมันไม่ได้มีประโยชน์อะไรหรือเปล่าเออมันก็แล้วแต่คนมองแต่ถ้าเกิดคนมองแล้วหยิบไปใช้ได้ก็เป็นตัวละครที่ดีนะครับสามารถที่จะอยู่กับคุณได้นานระดับหนึ่งเลย แต่ถามว่าไปไกลขนาดไหนไหมก็อาจจะไม่ได้ไกลมากที่สุด เอส ศูนย์ นะดังนั้นใครสนใจอยู่ก็สามารถไปกดได้อวยพรให้ออกกันง่ายๆออกกันไวๆเพราะว่าตู้หน้าก็พยายามใช้เพชรอย่างมีสตินะครับเนื่องจากว่ากาชาช่วงนี้มันค่อนข้างที่จะเออพอสมควรเลยดังนั้นใครสนใจก็ cheer up ครับกดได้เลยอย่าไปเสียดายนะครับถ้าเกิดไม่ไหวก็เติมหยอกนะฮะไม่ไหวมันก็ต้องเติมป้าถ้าอยากได้ดังนั้นเนื้อหาในคลิปนี้นะครับถ้ามีตรงไหนตกหล่นพูดไม่ครบหรืออะไรไงต้องขออภัยด้วยนะผมทำคนเดียวอาจจะกรองได้ไม่ครบดังนั้นสามารถคอมเมนต์มาช่วยกันเพิ่มเติมเพื่อแนะนำทุกคนได้เลยดังนั้นเนื้อหาในคลิปนี้ก็ไว้ประมาณนี้ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมนะครับ